ล่าสุดในการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตพี่น้องประชาชนคนไทยฟังด่วนเลยค่ะ กระทรวงการคลังออกมาย้ำเตือนนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะ มีการแชร์ข้อมูล มีการส่งลิงก์ข้อมูลในเรื่องของการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตว่าจะต้องมีการสแกนใบหน้า ว่าจะต้องมีการแลกลิงก์แลกไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ลงทะเบียนในการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตล่าสุดกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดนะคะ ว่าตามที่ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในสื่อออนไลน์โดยเฉพาะแอปพลิเคชัน LINE ค่ะคุณผู้ชม ว่าตอนนี้ทางรัฐบาลได้มีการดำเนินโครงการเติมเงินแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้กับพี่น้องประชาชนด้วยสกุลเงินนะคะ ที่เป็นสกุลเงินโทเค็นนะคะคุณผู้ชม โดยขอให้ข้อมูลนั้น โดยข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเท็จ ถ้าหากพี่น้องประชาชนได้รับลิงก์ได้รับแชร์ได้รับไลน์ต่างๆนะคะ อย่ากดลิงก์กดแชร์เลยใดทั้งสิ้นค่ะ เพราะตอนนี้นะคะยังไม่มีความคืบหน้าต้องรอวันที่ 10 เม.ย.2567 ในการเดินหน้าแจกเงินเติมเงินดิจิทัล